เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวพันภษาเครือรัก
ดิฉันนางสาวลูกแก้ว แป้งหอมค่ะ
ผมนายมานพ ชนากลางครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โครงงานนี้มีชื่อว่าโครงงานการวิเคราะห์ความผิดปกติของใบข้าวค่ะ ที่มาของโครงงานนี้มาจากการที่พวกเรานั้นได้สังเกตเห็นปัญหาที่เกษตรกรได้พบเจอ ในขั้นตอนของการปลูกข้าว นั่นคือความผิดปกติของใบข้าวหรือโรคข้าวค่ะ ซึ่งมี เก้า โรคสำคัญที่พบได้บ่อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคกาบใบแห้ง สอง โรคกาบใบเน่า สาม โรคใบจุดสีน้ำตาล สี่ โรคใบขีดสีน้ำตาล ห้า โรคเมล็ดด่าง หก โรคดอกกระถิน เจ็ด โรคไหม้ข้าว แปด โรคใบขีดโปร่งแสง และ เก้า โรคขอบใบแห้งค่ะ ซึ่งโรคทั้ง เก้า โรคนี้ล้วนเกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย หากไม่ถูกตรวจสอบและควบคุมก่อนการแพร่กระจายไปยังบริเวณใกล้เคียง อาจทำให้เกษตรกรนั้นเสียผลผลิตและได้ข้าวสารที่ไม่มีคุณภาพค่ะ พวกเราจึงอยากเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้ โดยใช้ระบบการวิเคราะห์ความผิดปกติของใบข้าว ด้วย Platform CiRACORE ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนาระบบการวิเคราะห์ความผิดปกติของใบข้าว ด้วย Platform CiRACORE สอง เพื่อพัฒนาระบบการวิเคราะห์ความผิดปกติของใบข้าว ให้มีความรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ การออกแบบของโครงงานนี้นะคะ มาจากปัญหาที่เกษตรกรนั้นได้พบเจอ พวกเราจึงอยากช่วยเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการวินิจฉัยโรค โดยใช้ระบบการวิเคราะห์ความผิดปกติของใบข้าว โดยเกษตรกรสามารถใช้งานระบบนี้ผ่านทางมือถือในแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ โดยแอปพลิเคชัน ไลน์ นี้นะคะ ใช้เป็น ไลน์ Bot ไลน์ Bot จะทำการส่งข้อมูล ชื่อโรค สาเหตุ วิธีการควบคุมพร้อมคลิปวิดีโออธิบายเกี่ยวกับโรคนั้นๆ มาให้เกษตรกรค่ะ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะคะ เราได้มาจากเว็บไซต์กรมการข้าวค่ะ เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง นำ ไลน์บอท และ Bottom Run มาเชื่อมกัน นำ Role Server Deep Detect Payload Resection Debug มาเชื่อมกัน ถัดมานำ Logical JavaScript if else ทำการวางโค้ดและข้อมูลลงไป ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ให้กด Run ถ้าใช้ได้ LINE Bot จะขึ้นสีเขียวกระพริบ ต่อมาส่งรูปเข้าไปใน ไลน์ รูปที่เราส่งไปจะมาขึ้นตรง Debug และ เอ ไอ จะทำการประมวลผล แล้วส่งข้อความกลับมา โดยมี ชื่อโรค สาเหตุการเกิดโรค วิธีการป้องกัน และวิดีโออธิบาย
สรุปผลการทดลองการดำเนินงานนะคะ ระบบสามารถวิเคราะห์ตรวจสอบรูปภาพ และส่งข้อมูลกลับมาเป็นชื่อโรค สาเหตุ และวิธีการควบคุม พร้อมคลิปวิดีโออธิบายเกี่ยวกับโรคนั้นๆ ได้ เจ็ด ครั้งในการทดสอบทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ค่ะ
จุดเด่นของโครงงาน เมื่อเกษตรกรค้นพบความผิดปกติของใบข้าว มักจะค้นหาข้อมูลหลากหลายแพลตฟอร์ม ซึ่งมีข้อมูลจำนวนมาก ทำให้ยุ่งยากและเสียเวลา แต่โครงงานของเรานั้นได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง และวิธีการแก้ไขปัญหา ทำให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงปัญหาได้อย่างสะดวกสบาย รวดเร็ว และวิธีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดมากขึ้น ประโยชน์ของโครงงาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการวินิจฉัยโรคและควบคุมโรคของใบข้าว ซึ่งจะส่งผลให้ผลผลิตมีคุณภาพที่ดีขึ้น และช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ยังช่วยเกษตรกรในการวางแผนจัดการ ควบคุมและลดความเสียหายที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคในใบข้าว เพื่อช่วยให้เกษตรกรรับมือแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต โครงงานนี้สามารถนำไปพัฒนาและนำไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีในการเกษตรขนาดใหญ่ โดยนำโดรนมาตรวจสอบความผิดปกติของใบข้าว พร้อมทั้งยังสร้างระบบวินิจฉัยความผิดปกติของใบข้าวอัตโนมัติแบบเรียลไทม์มาแจ้งเตือนกับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็ว และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันเวลา ซึ่งจะลดความเสียหายและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ